นี่นะครับ <coughs> นี่ก็คือลูกนกกางเขงดงตัวเมียนะครับทุกคน ลูกนกปีนี้แหละครับทุกคนกำลังถ่ายขน หางกำลังออกนะครับทุกคน สวยงามมากมากเลยนะครับ เข้าไปดูตัวที่หนึ่งนะครับทุกคนนี่ไง อันนี้นะครับทุกคนนี่ นก นกที่มันกินมะปีนะครับทุกคน อ่า นกที่มันกินมะปีนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้ามาใส่กับดักนกนะครับทุกคน นี่ผมเข้ามาอยู่ในป่านะครับ ข้างหลังผมนี่ก็คือ แม่น้ำนะครับทุกคน อันนี้ผมจะใส่กับดักไว้ตรงนี้นะครับทุกคน ผมเข้ามาในป่าครับ ผมใส่กับดักไว้ แล้ว จะน้อยจึงมายามนะครับทุกคนถ้าทำถ้าประทันเป็นมื้อ วันพรุ่งนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายสถานที่ให้ดูนะครับ นี่แหละครับทุกคนผมจะใส่ไปตรงนี้ไปพ่นนะครับมานี่นะครับทุกคน อันนี้อันนี้ก็คือ แม่น้ำนะครับผมจะใส่ ใกล้ๆกับแม่น้ำนี่นะครับทุกคน ใส่นกนะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่ามันสิได้หรือไม่ได้นะเดี๋ยวผมใส่ไว้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ได้แล้วนะ ได้แล้วนะครับทุกคนนี่ นี่ก็คือตานั่งนะครับ ตานั่งนกนะครับทุกคน ใส่ไว้ประมาณนี้แหละครับทุกคน เดี๋ยว จะน้อยหรือมืออื่นเขาจะมายามนะครับประมาณสิได้หรือบ่ได้นะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมก็เข้ามายามกระดับที่ผมใส่ไว้เมื่อ วานนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นตอนค่ำแล้วนะครับ ผมมาตอนค่ำนะครับทุกคน ผมมายามกระดับนกที่ผมใส่ไว้เมื่อวานนะครับ ได้นะครับทุกคนได้สามโตนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า นกเนี่ยเป็นนกอีหยังเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เข้าไปดูตัวที่หนึ่งนะครับทุกคนนี่ไง อันนี้นะครับทุกคนนี่ นก นกที่มันกินมะปีนะครับทุกคน อ่า นกที่มันกินมะปีนะครับทุกคน สวยงามนะครับ นกที่มันกิน มะปี ที่ อ่ามันมีมะกล้วยนะมันมันกินนะครับทุกคน อันนี้คือคือตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองอยู่นี้นะครับ ตัวที่สองนี่เป็นลูกนกกางเขนดงปีนี้นะครับทุกคน นี่ไง แต่ว่ามันเป็นตัวเมียนะครับทุกคน ลูกนกกางเขนดงครับ กำลังถ่ายขนสวยงามเลยนะครับ เป็นตัวเมียนะครับทุกคน เป็นตัวเมียนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้นี่ผมเอาไปเลี้ยงแน่นอนนะครับทุกคน ถ้าเป็นตัวเมีย ผมมีมีแล้วนะครับ ตัวเมีย และกำลังถ่ายขนอีกนะครับทุกคน นี่ก็คือลูกนก กางเขงดงนะครับ ทุกคน เป็นตัวเมียนะครับ ผมจะมาเอานะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ อยู่นี้นะครับทุกคน อ่า นี่ไง อันนี้ก็คือ นกนะครับ บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ชื่อนะครับ แต่ว่า มันเป็นตัวสีแดงๆนะครับทุกคน สวยงามมาก สวยงามมากเลยนะครับทุกคน นี่ก็คือนกนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมานะครับทุกคน สวยงามนะครับทุกคน อันนี้ก็คือหกโมง ตอนเย็นแล้วนะครับทุกคน กำลังสิค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาลูกนกออกมานะครับทุกคน นี่นะครับ <coughs> นี่ก็คือลูกนก กางเขงดงตัวเมียนะครับทุกคน ลูกนกปีนี้แหละครับทุกคนกำลังถ่ายขน หางกำลังออกนะครับทุกคน สวยงามมากมากเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียลักษณะมันจะเป็นสีเทาๆบ่บ่เข้มคือตัวผู้นะครับ แล้วก็หน้าเอิกตัวนี้ก็บ่แดงเท่าตัวผู้นะครับทุกคน ถ้าสังเกตนกกางเขนดง ตัวเมียสีจะเทากว่าตัวผู้นะครับ ตัวผู้สีจะเข้มกว่านะครับทุกคน อันนี้ก็คือ นกกางเขนดงนะครับทุกคน สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ใหม่แล้วผมจะกลับบ้านนะครับทุกคน ขอบคุณครับ แล้วผมจะเอาตัวนี้อีก แล้วก็จะกลับบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าผู้ใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมายามใหม่นะครับ แล้วผมจะตัดคลิปตัวนี้ เอาไว้เป็นคลิปหนึ่งนะครับ แล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นคลิปหนึ่งนะครับทุกคน ขอบคุณครับ